เช้ามืดวันที่ 27 ตุลาคม ปีพ.ศ. 2545 ในยามราตรีอันเงียบสงัด พนักงานขับรถบัสโดยสารได้แจ้งเหตุรถยนต์ถูกไฟไหม้ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเด่นชัยรีบมาถึงที่เกิดเหตุในเวลาไม่นาน เนื่องจากเป็นช่วงเช้ามืด การจราจรจึงโล่งแทบไม่มีรถผ่านไปมา ก่อนที่จะแจ้งวิทยุเพื่อขอกำลังเสริมมาในที่เกิดเหตุ สภาพเปลวไฟกำลังลุกไหม้รถยนต์ท่วมคันอย่างบ้าคลั่ง เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งฉีดน้ำอย่างเร่งรีบ จนกลุ่มไฟเริ่มกลับสู่สภาวะปกติ มีไฟหลงเหลืออยู่บ้างเล็กน้อย ในขณะนั้นผู้ช่วยพนักงานสอบสวนได้ขับรถพาพันตำรวจโทอดุลกับกันพนักงานสอบสวนสภ.เด่นชัยมาถึงที่เกิดเหตุ และด้วยสัญชาตญาณของมือทำสำนวนสอบสวนทำให้เขาเห็นอะไรบางอย่างในกองเพลิงด้านหน้า ทั้งนี้ก็เพราะสังเกตจากสรีระหลังจากที่ใช้ไฟฉายส่องดู พอจะเดาได้ว่าผู้ตายน่าจะเป็นผู้หญิง หากเป็นผู้หญิงไม่น่าจะเดินทางมาคนเดียว เพราะว่าถนนเส้นนี้ค่อนข้างจะเปลี่ยว ด้วยประสบการณ์และความเก๋าเกมของผู้กำกับนะครับ จึงสั่งให้สารวัตรอดุลรีบแจ้งกองวิทยาการและแพทย์เวรมาร่วมชันสูตรพร้อมกัน ระหว่างที่รอผู้เชี่ยวชาญและทีมแพทย์มาถึงนั้น ผู้กำกับก็ได้เล่าถึงเหตุและผลให้ลูกน้องที่ร่วมตรวจฟังถึงข้อพิรุธของคดีนี้ เขากล่าวว่าหากเป็นคดีอุบัติเหตุจะต้องมีรอยครูด รอยเบรก รอยยางรถยนต์ไปกับพื้นถนน และวัตถุที่แตกหักบนถนน รวมถึงในรถเกียร์ก็ยังอยู่ในตำแหน่งเกียร์ว่าง ร่องรอยความเสียหายภายในรถมีความผิดปกติ มีเศษถ่านวางตรงหน้าตักผู้ตายเยอะมาก พอเปิดฝาถังน้ำมันรถก็กลับไม่พบอะไรเลย ลูกน้องของเขาพยักหน้าเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดว่ามันแปลกจริงๆ ดูยังไงก็ไม่ใช่เพียงอุบัติเหตุทั่วไป หากแต่คิดว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาจากที่อื่น แล้วคนร้ายนำศพมาเผาทำลายหลักฐานเสียมากกว่า โดยข้อมูลที่ผู้กำกับปิยบุตรได้วิเคราะห์มานั้นนะครับ ถูกจดลงในสมุดตรวจที่เกิดเหตุ พร้อมกับรวบรวมเพื่อส่งแฟกซ์ไปยังพลตำรวจตรีนิยมกลั่นกลิ่นหอม ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ก่อนที่จะเข้าประชุม ในที่ประชุมนั้นผู้กำกับปิยบุตรเป็นผู้สรุปรายงานผลการตรวจที่เกิดเหตุให้ผู้การได้รับทราบ ถึงผลการตรวจของกองวิทยาการ ซึ่งระบุว่าสภาพศพมีคราบน้ำมันเชื้อเพลิงติดอยู่ตามผิวร่างกาย เพื่อเป็นเชื้อเร่งการเผาทำลาย ก่อนที่จะแบ่งงานกับฝ่ายสืบสวน เร่งสืบว่าผู้ตายเป็นใครมาจากไหน หลังเลิกจากการประชุม ผู้กำกับปิยบุตรได้โทรศัพท์ไปที่กรมขนส่งจังหวัดเชียงราย พร้อมแจ้งชื่อนามสกุลและตำแหน่งให้เจ้าหน้าที่ทราบ ก่อนที่จะขอร้องให้ช่วยตรวจสอบทะเบียนรถกไก่งองู636เชียงรายที่ถูกเผาว่าใครเป็นผู้ครอบครองรถ ครู่เดียวเท่านั้นเสียงปลายสายจากเจ้าหน้าที่ขนส่งก็ตอบกลับมาว่าผู้ครอบครองคือแพทย์หญิงพัฒนันชัยวงศ์อายุ 25 ปี อยู่บ้านเลขที่จุดๆอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ผู้กำกับปิยบุตรค่อนข้างพึงพอใจกับข้อมูลที่ได้มา เพราะว่าอย่างน้อยเขาก็พอรู้ข้อมูลของเจ้าของรถเบื้องต้นแล้ว หลังจากนั้นผู้กำกับปิยบุตรรีบสั่งให้ฝ่ายสืบสวนติดต่อไปยังแพทย์หญิงพัฒนันหรือญาติเป็นการด่วน ในเที่ยงวันเดียวกันนั้นนางพิสมัยชัยวงศ์อายุ 50 ปีรีบเดินขึ้นมาบนโรงพักก่อนจะแสดงตัวกับพนักงานสอบสวนว่าเธอคือแม่ของแพทย์หญิงพัฒนันหรือว่าหมอออม เธอเดินเข้ามาพร้อมหน้าตาที่ตื่นตระหนกพร้อมสอบถามว่าลูกฉันเป็นอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกฉันเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องช่วยกันเกลี้ยกล่อมให้เธอใจเย็นๆพร้อมกับนำน้ำดื่มมาให้เธอดื่มก่อน แต่แม่ของหมอออมกลับอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเธอบอกกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าคุณตำรวจเรียกฉันมามีอะไรว่ามาได้เลย ซึ่งเธอดูค่อนข้างจะรุ่มร้อนใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่สามารถติดต่อลูกสาวได้ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเห็นแม่ของหมอออมเริ่มสงบสติอารมณ์ได้แล้วจึงหยิบสร้อยและพระมาให้ดูพร้อมทั้งถามแม่ของหมอออมว่าของพวกนี้ใช่ของหมอหรือเปล่าครับ แม่ของหมอออมมองเพียงแวบเดียวก็จำได้ทันทีว่าสร้อยคอทองคำและพระเลี่ยมทองนั้นเป็นของหมอออม เพราะเธอเป็นคนซื้อให้เป็นของขวัญให้กับลูกสาวเธอในวันที่สำเร็จการศึกษาจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ซึ่งในขณะนั้นเธอเป็นเพียงแพทย์ฝึกหัดประจำโรงพยาบาลอำเภอปงจังหวัดพะเยาได้เพียงสัปดาห์เดียวเท่านั้นเอง แม่หมอออมลุกพรวดขึ้นจับแขนคู่สนทนาก่อนจะเขย่าอย่างแรงพร้อมกับปล่อยโฮออกมาลูกสาวฉันอยู่ไหนเป็นอะไรคะคุณตำรวจและทันทีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเรื่องหมอออมกับแม่ของเธอร่างของแม่หมอออมก็ล้มพับสติสัมปชัญญะดับวูบลงทันทีครับ ผู้กำกับปิยบุตรสั่งตั้งแฟ้มและเก็บข้อมูลทั้งหมดหลังจากที่มีการสอบปากคำแม่หมอออมโดยให้ทีมสืบสวนแยกย้ายกันไปตามหาพยานบุคคล รวมถึงกลุ่มของเพื่อนหมอออม ที่โรงพยาบาลอำเภอปงและกำลังอีกส่วนหนึ่งให้มุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกซึ่งหมอออมเคยเป็นแพทย์ intern ที่แห่งนั้น ในหลายส่วนที่ช่วยกันสืบสวน สืบค้น หาข้อมูลของคดีนี้ จนสุดท้ายได้ข้อมูลมาว่า ในขณะที่หมอออมทำงานอยู่ในโรงพยาบาลพระพุทธชินราช ได้มีนายแพทย์สอนชาติสิริโชติหรือหมอแฮม เป็นแพทย์รุ่นพี่และมีคนรักอยู่ก่อนแล้ว คือแพทย์หญิงกนกวรรณไอมณีรัตน์หรือหมอเจน จนเป็นปัญหาติดพันถึงขั้นมีปัญหากัน ด้วยเป็นปัญหารักสามเศร้านี้ จึงทำให้หมอออมต้องย้ายออกไปอยู่อำเภอปง ทีมสืบสวนเช็คข้อมูลพบว่าช่วงเวลา 11:30 น.ถึง 13 น.ของวันที่ 26 ตุลาคมนั้นนะครับ ผู้ตายและหมอแฮมยังติดต่อกันอยู่ และจากข้อมูลกล่าวว่า หมอเจนได้ขึ้นรถปรับอากาศ เพื่อเดินทางจากกรุงเทพขึ้นไปพิษณุโลก โดยหมอแฮมมารอรับที่สถานีขนส่งในช่วงหัวค่ำด้วย หลังจากนั้นทั้งหมอแฮมและหมอเจนได้ขับรถไปซื้อน้ำมันเบนซิน 95 ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เด็กปั๊มจำหน้าหมอแฮมได้ครับ ด้วยหมอแฮมนั้นเป็นหนุ่มที่หน้าตาจัดว่าดีเลยทีเดียวครับ ก่อนที่ทั้งสองจะชวนเพื่อนๆไปร้องเพลงที่คาราโอเกะที่โรงแรมแห่งหนึ่ง จนกระทั่งเที่ยงคืน หมอแฮมและหมอเจนได้แยกย้ายกับเพื่อนๆของเขา วันที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2545 ทีมสืบสวนเปิดเกมรุก โดยพันตำรวจเอกสุทธิพงษ์ประสาน พันตำรวจเอกประยนต์ลาเสือ และพันตำรวจโทสุพจน์พรหมศิริ โดยเชิญตัวหมอเจนมาจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อมาสอบปากคำที่กองปราบปราม ก่อนจะปล่อยตัวกลับไป โดยส่วนหนึ่งกำลังคอยดูความเคลื่อนไหว โดยไม่ให้หมอเจนรู้ตัว หลังจากการสอบปากคำทางฝ่ายสืบสวนพบว่า หมอเจนรีบเดินทางขึ้นเครื่องบินมาจังหวัดพิษณุโลกทันที เมื่อถึงสนามบินจังหวัดพิษณุโลก สพอ.เด่นชัยกับกองกำกับการสืบสวนภาค 6 ได้สะกดรอยตามและได้พบนายแพทย์สอนชาติมารอรับที่สนามบิน ก่อนที่ทั้งคู่จะพากันเข้าพักที่โรงแรมอมรินทร์ลากูน ทีมสืบสวนจึงได้เชิญหมอแฮมมาสอบปากคำพร้อมกับยึดรถเก๋งของเขามาตรวจสอบ และพบว่ามีร่องรอยถูกล้างทำความสะอาด เมื่อสอบถามกับหมอแฮม เขาก็อ้างว่าฝนตกทำให้รถเปรอะเปื้อน จึงเอารถไปล้างเพื่อทำความสะอาด ทางฝ่ายผู้กำกับปิยบุตรก็ยังไม่ลดละความพยายามครับ เขาตรวจสอบภายในรถของหมอแฮมอย่างละเอียดยิบ จนกระทั่งพบเศษดินติดอยู่ที่ก้านคลัตช์จึงเก็บมาไว้เป็นหลักฐาน ก่อนที่จะกลับไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง และเก็บเศษดินบริเวณนั้นใส่ถุง ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อตรวจสอบ ผลตรวจพบว่าเป็นลักษณะดินที่เหมือนกันเป๊ะเลยครับ นั่นทำให้ตำรวจเชิญตัวหมอแฮมมาสอบปากคำอีกครั้ง แต่หมอแฮมก็ให้การปฏิเสธครับว่าไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยเกี่ยวกับคดีนี้ จนกระทั่งทีมสืบสวนได้นำหลักฐานทั้งหมดให้หมอแฮมดู คราวนี้หมอแฮมถึงกับหน้าถอดสีเลยครับ และเปลี่ยนใจยอมรับสารภาพกับสิ่งที่ได้ทำลงไป และในที่สุดครับหมอแฮมก็รับสารภาพแล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังด้วยความเสียใจของการพลั้งมือที่ทำให้คนที่เขารักต้องเสียชีวิต ทั้งสองคนมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงที่ร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นจากการให้การของคนที่อยู่ภายในร้านนะครับ ทีนี้ด้วยความโมโหทำให้ทั้งคู่เริ่มใส่อารมณ์กันมากขึ้น ทำให้ทั้งร้านนั้นพวกเราทั้งสองคนตกอยู่ในสายตาของคนทั้งร้าน ทั้งคู่จึงรีบออกมาจากที่นั่นเพราะคงไม่อยากให้ใครได้ยินเรื่องที่ทะเลาะกัน จากนั้นนะครับจึงมุ่งหน้าขับรถไปเส้นทางหลวงพิษณุโลกนครสวรรค์ และระหว่างที่อยู่ภายในรถทั้งสองคนก็ยังทะเลาะกันอย่างรุนแรงไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหมอแฮมจึงพลั้งมือบีบคออีกฝ่ายจนแน่นิ่งไป ตอนแรกนั้นหมอแฮมคิดว่าหมอออมเพียงแค่สลบไปเท่านั้นแต่พอตรวจดูจริงๆหมอออมกลับเสียชีวิตไปแล้วหมอแฮมจึงปล่อยเลยตามเลยแล้วขับรถไปที่ทุ่งนาที่ลับตาคน หมอแฮมเคลื่อนย้ายศพไปที่กระโปรงหลังรถแล้วขับรถกลับหอพักที่โรงพยาบาลพุทธชินราชในตอนนั้นหมอแฮมเองก็มืดแปดด้านทำอะไรไม่ถูกจึงตัดสินใจโทรศัพท์หาหมอเจนโดยบอกกับหมอเจนว่าเขามีเรื่องอยากขอความช่วยเหลือช่วงค่ำวันนั้นเองหมอเจนเดินทางจากกรุงเทพมาถึงพิษณุโลกและชักชวนเพื่อนๆไปร้องเพลงที่ร้านคาราโอเกะเป็นการอำพราง จนกระทั่งแยกย้ายจากเพื่อนๆพวกเขาได้กลับมาหอพักแพทย์และให้หมอเจนเป็นผู้ขับรถของผู้ตายตามไปเมื่อมาถึงที่เปลี่ยวไร้ผู้คนหมอแฮมจึงทำการราดน้ำมันทั่วศพและรถของเธอแล้วจุดไฟเผาเพื่อต้องการทำลายหลักฐานทั้งหมด พนักงานสอบสวนจึงได้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ก่อนจะรวบรวมพยานหลักฐานขอหมายศาลจังหวัดแพร่จับกุมหมอเจนอีกคนในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิด หมอเจนถูกศาลพิพากษาความผิดฐานร่วมกันทำลายศพโดยจำคุก2 ปีแต่ให้รอลงอาญา2 ปี วันที่2 ธันวาคม ปีพ.ศ. 2547 หมอแฮมมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่เห็นว่าจำเลยได้บรรเทาผลร้ายด้วยการชดใช้ค่าเสียหายให้แก่มารดาผู้ตาย ประกอบกับคำให้การของจำเลยเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีจึงบรรเทาโทษในข้อหาเจตนาฆ่าเหลือจำคุก33 ปี 4 เดือนฐานร่วมกันทำลายศพจำคุก2 ปีโทษรวม2ข้อหาจำคุก35 ปี 4 เดือน คดีนี้ถือเป็นที่สิ้นสุดเพียงแต่ศาลชั้นต้นเท่านั้นครับเพราะว่าหมอแฮมไม่อุทธรณ์คดีเป็นอันปิดฉากตำนานรักสามเศร้า ซึ่งในกรณีของหมอแฮมที่ฆ่าหมอออมนั้นนะครับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ก็เคยได้แสดงทัศนะในเรื่องนี้ว่า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของจริยธรรมแต่เป็นเรื่องของกระบวนการคิดกับกระบวนการแก้ปัญหาซึ่งเป็นลักษณะของคนเก่งแพ้ไม่เป็น และเป็นวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่ที่เราเน้น IQ คือภูมิความรู้มากกว่า EQ หรือภูมิความรัก เรื่องนี้หมอพรทิพย์ได้กล่าวต่อไปอีกว่า เพราะนอกจากหมอเป็นคนฆ่าแล้ว ยังมีวิศวกรฆ่า ทนายความฆ่า ตำรวจฆ่า เยอะมากเลยนะ ไม่ได้เกี่ยวกับความเป็นแพทย์ เกี่ยวกับความเป็นคนเก่งแล้วแพ้ไม่เป็น การแพ้ไม่เป็นมาจากระบบการศึกษา แน่นอนอยู่แล้ว 100% กับระบบการเลี้ยงดูตั้งแต่เด็ก เพราะเราเน้นแต่เรื่องความเก่ง